ก๊วนซ่าส์พาตะลุย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอกับเราสองคนแบบนี้แน่นอนครับ เพราะว่าคุณอยู่กับเราในรายการ
ก๊วน
ก๊วนซ่าส์พาตะลุย
รายการที่จะพากวนเพื่อนนะคะ ไปตะลุยแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะ ที่สำคัญของวันนี้เรามาไกลกันถึงที่
ฟาวเทนทีรีสอร์ทอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ
เพื่อชิงเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทนั่นเอง
ใช่แล้วครับไมค์
ค่ะและในวันนี้นะคะ เราจะพากวนเพื่อนไปตะลุยเผ่าอินเดียแดงกันที่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไมค์ที่นี่เขาเผาอินเดียแดงด้วยเหรอ
เอาแน่นอนนะคะ สงสัยแล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้นะคะต้องอดใจรออีกสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าผู้เข้าแข่งขันเนี่ยกำลังเดินทางมาถึงแล้ว แต่วันนี้เรามีด่านให้ผู้เข้าแข่งขันนะคะ มาตะลุยเผ่าอินเดียแดงที่นี่เป็นด่านที่สนุกสนาน
สนุกสนุกซ่าซ่ารอพวกเขาอยู่เลยครับ
แน่นอนค่ะแต่ต้องอดใจรออีกนิดนึงค่ะ
ครับแต่แน่ใจนะครับมาว่าที่นี่เขาไม่เผาอินเดียแดงจริงครับ
เอาแน่สิคะในเมื่อวันนี้เรามีคาวบอยแล้วก็ cowgirl ขนาดนี้แล้วก็ต้องมีเผ่าอินเดียแดงแน่นอนโอ้นั่นไงคะเต้เผ่าอินเดียแดงมาแล้วค่ะ
นี่ครับนะครับ
โอ้ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเราช่วยกันคิดหนทางป่วนผู้แข่งขันกันเถอะค่ะ
มาครับ
หนทาง โอเคทุกคนพร้อมนะคะ เดี๋ยวผู้แข่งขันจะมาแล้วนะคะพอมาแล้วนะเอามาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะชอบที่นี่ไหมคะ
ะ ชอบธรรมชาติที่นี้มากเลยค่ะ
รู้สึกว่าสวยสวยที่สุดเลยค่ะ
จริง นี่ถ้าไม่ได้เงินหนึ่งแสนอันนี้ก็ไม่เป็นไรเลย
จะบ้าเหรอคุณเรามาแข่งเกมนี้เพื่อเราจะเอาเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ดีใจนะครับที่ทุกคนชอบที่นี่ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของเรากับรายการก๊วนซ่าส์พาตะลุยครับ
ค่ะ กับตอนอินเดียแดง
ฮ่าฮ่า
ทำไมคะไม่ชอบอินเดียแดงเหรอคะ
ฉันกลัวมันคือกินเนื้อหรือเปล่าคะ
อูแต่ตอนนี้นะคะเดินทางกันมาเหนื่อยๆเนาะเดี๋ยวเราให้ผู้แข่งขันนะคะเข้าไปพัก
เข้าไปพักผ่อนกันก่อนนะครับ
ใช่ค่ะและนี่นะคะคือกุญแจสามดอกสู่กระโจมสุดหรูของพวกคนค่ะ
ฉันเอาอันนี้
ทำไมฉันต้องได้คนสุดท้ายด้วยนะ
และตอนนี้นะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปพักผ่อนกันก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันค่ะเชิญที่กระโจมเลยค่ะ
เชิญครับ
เร็วสิ เร็วเร็วสิ
อะไรอ่ะ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยสิคะ
เหนื่อยสิคะ
ไหนบอกจะให้พักไง
คุณจะพักก็ได้ครับ แต่ตอนนี้เพื่อนของคุณถูกจับตัวไปอยู่ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะคุณจะต้องทำภารกิจของเราค่ะ ในอินเดียแดงคู่คู่ห้าห้าของเรานะคะ มีทั้งหมดสามภารกิจด้วยกันนะคะ
เพื่อชิงเงินรางวัล หนึ่งแสนบาทครับ
ใช่ค่ะ คุณจะต้องผ่านให้ครบทั้งสามด่าน
ครับ คุณจะต้องขับรถ เอ ที วี หาการ์ดที่เป็นรูปธนูครับ สองใบ การ์ดรูปรูปธนูอีกสองใบครับ
มันจะมีซองหลอกด้วยนะคะ คุณต้องดูดีๆนะคะ คุณจะต้องหาไปเสร็จแล้วกลับมา แล้วจากนั้นนะคะนำรูปซองกับซองธนูที่ได้นะคะ ไปแลกกับเจ้าหน้าที่ฝั่งนู้นนะคะเพื่อที่จะยิงธนู
ใช่ครับ
เราจะมีทั้งหมดสี่เป้าด้วยกันซึ่งจะมีเป้าหนึ่งที่มีคำใบ้อยู่ในนั้นคุณต้องเลือกยิงให้ถูกนะคะ
สี่เป้าด้วยกันครับ ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าคุณยิงไม่ถูกคุณก็จะไม่ได้เปิดด้วย
ใช่ครับ
ฉะนั้นทำเวลาให้ดีค่ะ เพราะทั้งหมดคุณจะมีเวลาทำแค่เพียงสิบนาทีเท่านั้น
สิบนาทีเท่านั้นครับ
ใช่แล้วนะคะ
หากคุณทำภารกิจสำเร็จครับ คุณก็จะได้เพื่อนที่ถูกจับเป็นตัวประกันกลับคืนมาครับ
และที่สำคัญได้คำใบ้ไปไขปริศนาด้วย
ใช่แล้วครับ
หากคุณพร้อมแล้ว เชิญเตรียมตัวเลยค่ะ ห้า สี่ สาม สอง
อยู่ที่ไหนเนี่ย
โอ้ยนี่ไงแผ่นป้ายอ่ะ เจอไหม เขาว่าไง หาต่อไปนะแล้ว ฉันนำไหม รถฉันไหลนะเธอ นี่เดี๋ยวฉันจัดการอย่างนี้เอออ่ะเธอไปเอาเธอไปเอาไว้เร็วๆ
ของจริงอยู่สูงกว่านี้นะ ไปต่อ
ว้าย ของจริงอยู่สูงกว่านี้ของจริงอะไรอีกล่ะ
ไหนวะ
น้ำต้มกระดูกคนให้อร่อยอ่ะต้องใส่ปลาบานาน่า
ปลาบานาน่าคืออะไรอะ
บานาน่า
ปลากัดจะแล้ว
เดี๋ยว
เอาลูกธนูอยู่ไหนลูกธนู
ไหนครับ
นี่
ลูกธนูเร็ว
คำใบ้
นี่ค่ะทั้งหมดนี้เลยค่ะสองชุด
มา
เช็คเช็คข้างหน้าเช็ค
นี่ครับ
โอเคลูกดอกสิบดอกใส่อยู่นั่น ลูกธนูรับไปเลย
ธนูครับนี่ครับธนูของคุณครับแล้วก็ลูกดอกครับเชิญเลยครับ ของคุณธนู ธนูของคุณ
โอเครับไปค่ะ
ของคุณ นี่ครับเชิญเลยครับ
เวลาอีกไม่มากแล้วนะคะคุณต้องรีบหน่อยนะคะ
เพื่อนของเรา โอ้โหนิดเดียวครับ
พลาดเป้านะคะ
เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่
เหนื่อยแล้วอะแก
สู้ๆไว้ครับเพื่อน สู้ๆครับสู้ๆ
ลูกธนูมีจำกัดเพียงแค่สิบดอกเท่านั้น
โอ๊ย โอ๊ยฉันยิงไม่โดน
โอ้โหนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวครับนิดเดียวนิดเดียว
คุณอาจจะเสยเอาก้มลงมานิดนึง สู้ๆค่ะ เวลาตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเข้าไปทุกทีแล้ว
เสียงอะไร
เสียงหมูสับมั้ง
ไอ้หมูสับ เสียงอะไรนะ
หมูสับ
อะไร
สู้ๆนะของฉันน่ะ
มาเลยครับมาเลย
อ่า
มาแล้วครับ
และในด่านนี้นะคะคุณทำภารกิจใช้เวลาไปทั้งหมด เก้านาทีสามสิบเจ็ดวินาทีค่ะ
Mission complete.
ถือว่านะคะปฏิบัติภารกิจสำเร็จค่ะ
ถือว่า สำเร็จครับใช่ครับเพื่อนของคุณก็รออยู่แล้วนะ
ตอนนี้คุณรีบไปรับเพื่อนคุณเลยค่ะไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ
นี่
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
หยุด พวกฉันทำสำเร็จแล้วปล่อยเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้
ออกไป เอากล้วยออกให้มันก่อน
นี้ เร็ว ตามมานะ
เอ้า หายไปไหนหมดอ่ะ
เขาเพื่อนไปแล้ว
ไปไหน
ไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเรา
จะ
ไป
ล่า
มัน
ใน
เกมที่สอง
ก๊วนซ่าส์พาตะลุย